โอม จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวย ให้มาหลงเสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งพ่อค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ ช่างสดใสเริงร่า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำชัย ถ้าครองรักใคร ขอจงให้โชคดี โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีผัวใหม่ ช่างสดใสเริงร่า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอ้ย ฮ้องเพลงก็หัวสักหัวขวมไปพี่น้อง เอา ม่วนซื่นโฮแซวไปนำกันนะครับ อย่าสู่ว่ากันเด้อ ฮ้องผิดฮ้องถูกก็ได้ พอได้ม่วนพอได้ซื่นนะครับ ทักทายสบายดี ด้วยบารมีขององค์ปู่ฤาษี 108 ตนครับ สาธุ สาธุครับ